มะยงชิดแตกใบอ่อนแล้ว จะทำยังไงกันดี ใส่ปุ๋ยอะไร หรือจะทำยังไงดี มาดูกันครับ อุ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องแฟนๆช่องพันไม้ที่พอเพียงทุกๆท่านครับ วันนี้มีคำถามด่วนจากเพื่อนๆมาเลยครับว่าช่วงนี้มะยงชิดแตกใบอ่อนทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับ จะทำยังไงดีครับจะใส่ปุ๋ยอะไรจะทำยังไง ผม จะมาตอบนะครับ ว่าทำยังไง ขั้นแรกนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปคิดเลยครับว่าจะใส่ปุ๋ยอะไรเอาเป็นอันดับที่2ครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆรักษาใบมันให้ได้ก่อนครับ รักษาใบที่มันแตกออกมาให้ได้ก่อนโดยการใช้ สารเคมีก็ได้หรือว่าจะเป็น ชีวภาพก็ได้นะครับฉีดป้องกันพวกเพลี้ยไฟ พวกหนอนอะไรที่จะมากินยอดมันก่อนครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าไม่มียอด อนาคตมันก็จะมีใบที่จะไปปรุงอาหารที่ดีนะครับใบที่สมบูรณ์จะเป็นสิ่งที่ดีเหมือนครัวที่ดีของบ้านนะครับที่จะปรุงอาหารได้ดีเพราะฉะนั้นเราต้องรักษามันให้ดีสุดครับมันจะได้เอาไปเลี้ยงลูกของมันนะครับ มันจะได้เอาไปเลี้ยงลูกของมันให้ดีนะครับเพื่อนๆครับอย่างแรกอย่าเพิ่งคิดเรื่องอาหารเรามาฉีดก่อนบางครั้งเราต้องลืมโลกสวยไว้ก่อนนะครับต้องใช้สารเคมีบ้างนะครับ อันนี้ไปถาม กันเพลี้ยไฟนะครับผมเคยบอกไปพวกสารพวกคาร์บาริวอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมจะไม่พูดมากนะครับเรื่องนี้เพราะว่ามัน จะเยอะไปนะครับลองไปถามที่ร้านก็ได้เอาก็ได้ก็ได้ที่มันป้องกันได้ ฉีดเพื่อยับยั้งหรือป้องกันไม่ให้มันเป็นแมลงนะครับเสริมยาเชื้อราไปหน่อยก็ดีนะครับหน้าฝนแล้วอ่ะตอนนี้ ดูแลเสร็จปุ๊บอันนี้เรื่องการใส่ปุ๋ยเป็นข้อ2ที่ผมจะบอกนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ย ตอนนี้มันจะออกดอกแล้วเนาะเราก็ใส่ประเภทพวกที่มีตัวกลางเยอะหน่อยนะครับ จะเป็นมันมีหลายสูตรนะครับ อันนี้ไม่ต้องสาธยายดีกว่านะครับเพราะว่าเยอะมากบอกเลยครับเอาตัวกลางตัวกลางตัวกลางตัวท้ายบ้างก็ได้ ตัวหน้าน้อยๆหน่อยนะฮะหรือถ้าคิดอะไรไม่ออกจริงๆก็แบบสูตรเสมอไปครับ15 15 15 16 16 16หรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดอะไรใส่ไปเลยครับช่วงนี้ แต่อินทรีย์นี่อาจจะช้าละอาจจะไม่ทันการแล้วเพราะมันใกล้จะออกแล้วเราควรบำรุงมันก่อนแล้วตอนนี้ควรจะเป็นเคมีช่วยไปบ้างนะครับ และฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนพวก เซมโบลอนหรือว่าสาหร่ายอะไรก็ฉีดกันไป ผสมไปพร้อมกับยาปราบ ศัตรูพืชนะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมครับตอนนี้อย่างแรก ดูแลใบให้ดีครับอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลอย่างอื่นรักษาใบให้ได้ครับเพราะไม่เช่นนั้น ครัวพังครับพี่น้อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ